สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของพี่หมออะตอมนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องดูดวงสำหรับศาสตร์แห่งไพ่ tarot นะครับ ในโลกของความรักไม่มีใครที่ไม่เคยสุข และไม่มีใครที่ไม่เคยทุกข์ เพราะความรักคือสนามเรียนรู้ของหัวใจ ไม่มีโรงเรียนสอนจนกว่าคุณจะลงเรียนเอง เราพบเจอใครบางคนที่ทำให้เรายอมเปิดใจ ให้พื้นที่ ให้อิสระ และให้ความเชื่อใจ แต่บางครั้งเมื่อเรายื่นหัวใจออกไปเต็มมือ กลับมีเพียงความเย็นชา และความทรยศเป็นของตอบแทน เจ็บใช่ไหมครับ เพราะเราศรัทธาในสิ่งที่เรียกว่ารัก แต่มันไม่ศรัทธาเรากลับคืนมา แต่พี่หมออยากให้รู้ว่าความเชื่อใจไม่ได้ผิด และการให้ก็ไม่เคยพาใครแพ้ เมื่อเราเจ็บจากรัก ขอเพียงอย่าทิ้งคุณค่าของตัวเอง อย่าปิดหัวใจจนมองไม่เห็นคนดีที่รออยู่ข้างหน้า ปรับตัวแต่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง เรียนรู้แต่ไม่ต้องระแวงทุกคน เชื่อใจได้ แต่ให้เชื่ออย่างมีสติ ไม่ใช่เพราะกลัวโดนซ้ำ เพราะความรักที่แท้จริง จะไม่ทำให้เราต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง เจ็บได้แต่อย่าลืมรักตัวเองให้เป็นนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไพ่ถามพลังงานจักรวาลดูนะครับ ว่าคุณเองมีพลังงานใครที่ส่งมาถึงคุณบ้างไหม หัวใจของเขาส่งพลังงานอะไรมาถึงคุณ คนที่คุณรู้สึกถึงเขา เขาส่งพลังงานมาถึงคุณอย่างไรบ้างในวันนี้ มีพลังงานเชิงบวกหรือเชิงลบอย่างไร พี่หมอให้ไพ่เล่าเรื่องบอกให้จักรวาลนะครับ ให้จักรวาลบอกเรื่องราวนะครับ พี่หมอให้พูดอยู่ ให้พูดเท่านี้นะครับ เอาล่ะ เขาส่งพลังงานอะไรมาหาบ้าง สิ่งที่เขาส่งพลังงานมาถึงคุณลูกดวงอะครับ พลังงานของเขาอะเขา วันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เวลานี้ที่คนผ่านมาเจอในคลิปนี้นะครับ คนที่เขา มีประเด็นกับคุณ เลิกกันไป ห่างกันไป เขาคิดถึงความขัดแย้งต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณ และคนรอบๆข้าง แล้วมันทำให้เขาต้องจากคุณไป เขาเสียใจ เสียใจ ในสิ่งที่เขาปล่อย สิ่งที่มีค่าหลุดมือไป จนเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขามีอยู่รอบๆตัวเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไร เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขามีไฟของการอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่เขาไม่กล้า เพราะว่าเขาเห็นความผิดพลาดของตัวเอง เขาเห็นเรื่องราวของเขาที่เขาเคยได้สร้างมา ที่เขาได้เคยทำมา มันมีแต่ปัญหาเต็มไปหมด เขาเห็นความผิดของเขาเอง ความผิดที่มันปักในใจของเขา มันเรื่องแล้วเรื่องเล่า มันไม่ใช่เรื่องเดียวสองเรื่อง มันเยอะมากมายต่างๆ เขารู้สึกถึงเรียกว่า ความผิดตัวเอง ในวันนี้พลังงานบางพลังงานก็ทำให้เขา เครียดหรือคิดถึง อยู่ตลอดเวลา เขาคิดว่า เขายังอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ อยากจะมีฝัน อยากมีโลกของความจริงที่อยากอยู่ด้วย อยากปรับปรุงตัวเองและอยากพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองดีเทียบเท่ากับคุณ พลังงานของเขาเป็นไงบ้าง ณ วันนี้เวลานี้ เขาอยากกลับมาแบ่งปันคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาให้บางอย่างที่เขา ไม่ได้ให้คุณณวันเวลานี้ คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณเอง เคยให้เขาอย่างมากมาย นะ ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาไม่เคยสนใจเลยนะครับ เขาว่าอยากกลับมาให้ เขาอยากเป็นอิสระต่อสิ่งทั้งปวงนะ แล้วอยากเดินกลับมาให้บางอย่าง เขาอยากทิ้งภาระบางอย่าง อยากเป็นอิสระจากทั้งหมดทั้งปวง แล้วเขาก็จะเดินอยากกลับเดินมาหาคุณ แล้วก็จะให้ความรักความรู้สึกที่ดีกับคุณ วันนี้เขารู้สึกเจ็บปวด ในใจ ทุกข์ทรมาน นะครับ นอนเห็นแต่ตัวเอง เห็นแต่ความผิด แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเจ็บมาก มันเจ็บลึก เจ็บจนไม่ไหว ตัวเขาเองรู้สึกเจ็บปวดกับความทุกข์ที่เป็นอยู่ แล้วยังไงต่อ เขาส่งพลังงานอะไรมาอีก วันนี้เป็นพลังงานเศร้าๆเนาะ เขาแอบติดตามคุณอยู่อะ เขาแอบติดตามคุณอยู่ ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆยังมีการแอบส่องแอบติดตามอยู่นะครับอยากพูดดูแล้วก็อยากพูดอยากเคลียร์เหมือนกันตัวคุณเองอ่ะคือเขาก็เห็นคุณดูเหมือนว่าไม่ง้อเขาเนาะเห็นคุณดูเหมือนส่งพลังงานตึงๆหรือว่าแบบไม่ได้มีเยื่อใยต่อเขาแล้วอ่ะเหมือนเป็นพลังงานของการที่เรียกว่าคุณผ่านเรื่องราวต่างๆนะครับเมื่อคุณผ่านเรื่องราวต่างๆแล้วคุณรู้ทุกเรื่องมันไปหมดแล้วรู้ทุกอย่างแล้วคุณก็ ไม่ได้มีอารมณ์สุนทรีอะไรกับเขาแล้วเนาะแต่ว่าคุณก็เป็นพลังงานที่เขารับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีเหตุมีผลแล้วไม่ได้มีความอ่อนโยนอะไรให้เขาแล้วเนาะเขามองคุณอย่างนั้นนะวันเวลานี้นะครับแต่แล้วเขาเห็นสิ่งที่มันประจักษ์แจ้งในใจของเขาอะสิ่งที่มันแบบ เขาเห็นพลังงานอะพลังงานหนึ่งของคุณมันสว่างมากๆนะครับพลังงานในตัวตนของคุณมันสว่างมากๆมันชัดเจนนะครับจนเขาไม่กล้านั่งมองก็ได้นะครับเขาไม่กล้าที่จะสบตาในพลังงานของคุณด้วยเพราะว่าแสงสว่างในตัวคุณมันค่อนข้างเฉิดฉายเขาอะได้แต่นั่งอยู่เงียบและเขาก็คิดถึงคุณนะครับคิดถึงและเป็นความรู้สึกที่ทรมานนิดนึงคือเขาคิดถึงคุณแต่เขาอะแสดงออกไม่ได้นะครับ เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกไม่ได้เขาก็ได้แต่เก็บความรู้สึกหลังจากที่ส่องคุณเนาะส่องคุณอยู่เงียบๆเห็นว่าคุณตึงในพลังงานคุณอาจจะลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย คุณไม่แคร์คุณไม่ง้อเขาแล้วนะคุณไม่อ่อนหวานเหมือนเดิมแล้วอย่างเงี้ยพลังงานของเขาอะเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าแสดงออกอะไรไม่ได้ก็เจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เห็นปัญหาตัวเองที่เคยทำสร้างมานะครับแล้วก็เสียดายโอกาสได้ทิ้งของมีค่าหลุดมือไปเรียบร้อยเนาะเขาไม่กล้าที่จะสบตา นะครับกับคุณ แล้วยังไงความรู้สึกของเขามีอะไรซ่อนอีกครับจักรวาล ความรู้สึกของเขามีอะไรซ่อนอีกไหม อยากไปหาแต่ไม่กล้าครับไม่กล้าเข้ามาหรอกนะเพราะว่าน่าจะทำผิดไปเยอะนะเห็นพลังงานของคุณมันทรงตัวค่อนข้างที่จะสตรองแข็งแรงเขาไม่กล้าหรอกครับอยู่กับความกลัวไปก่อนนะจ๊ะ เขามองคุณก็คือว่าคุณเป็นคนที่ take care ดูแลเอาใจใส่เขาทุกอย่างนะครับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการอาหารการกินทุกอย่างคุณดูแลได้อย่างอุดมสมบูรณ์เลยที่ผ่านมาเขาบอกว่าไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเขาเคารพในตัวคุณศรัทธาในตัวคุณเคารพในตัวคุณ บางทีคุณเงียบ แต่พลังไหลเงียบนั้นน่ะที่มันมาจากใจของคุณน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณมีคุณค่ามากๆแล้วเขาก็ยอม นะในพลังงานของคุณคือ respect หรือว่าเคารพในตัวคุณมากๆนะพลังงานตอนนี้นะ เป็นดวงของใครเอ่ยเขารู้สึกอย่างไรอีกล่ะ คิดจะเดินหนี คิดจะจบแล้วไม่เอาแล้วใช่ไหมหรือยังไง คิดจะเดินหนีเลยเนาะคิดจะจบไปสนิทเลยใช่ปะ เพราะว่าเขาบอกว่า มันมีปัญหาเยอะแล้วก็มีภาระเยอะต่างๆมากมายในตัวเขา เขานิ่งอยู่แต่ว่ามันเต็มไปด้วยภาระต่างๆอ๋อเขากำลังคิดเดี๋ยวนะขอพลังงานอีกคู่หนึ่งแล้วกัน คืออะไรครับที่จักรวาลอยากบอก อีกทีนึงขออีกทีนึง ขออีกทีนึง คืออะไร ขออีกทีนึงครับขอพลังงานครับจะบอกอะไรเอ่ย ไม่ขยับ <laughs> คือเหมือนกับเขาคิดว่าแบบ นะครับคิดว่า เห็นคุณพลังงานแบบนี้นะครับ คุณไปส่องสื่อโซเชียลมีเดียแล้วเห็นพลังงานของคุณแบบ strong มากแล้วก็เข้มแข็งมากไม่ง้อไม่สนไม่แคร์นะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาควรจะจบดีกว่าหรือว่าเขาอาจจะต้องปรับปรุงตัวอะไรบางอย่างหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวตนถ้าเขากลับมาแบบเดิมกลับมาไม่ได้ครับจักรวาลไม่อนุญาตครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเต็มไปด้วยภาระ เขามีภาระมากมายอยู่ในชีวิตของเขาเขากำลังมองภาพครอบครัวของเขาก็ได้ครับคนคนนี้นะครับหรือเขาอาจจะมองคุณในเรื่องของคุณเขายังมีไฟในใจคุณอยู่แต่เขานิ่งเขาไม่เลือกที่จะขยับนะครับเพราะเขามีอีโก้หรือว่าแต่เขาอาจจะมีแผนมั่นคงในตัวคุณอยู่มีความชัดเจนอยู่ว่าวันหนึ่งน่ะเขาอยากจะกลับมาเคลียร์อยากมาพูดอยากมาคุยกับคุณแต่ด้วยความที่ว่าพลังงานของคุณมันทรงสง่าราศีเรียกว่าสวยเลิศเชิดหยิ่งหรือว่าดูดีเกินหรือว่าสตรองเกินนะครับถ้าเป็นฝ่ายชายก็คือว่าดูนิ่งแล้วมันก็ดึงดูดในใจเขาแต่เขาไม่กล้าเขาเลือกที่จะหยุดดีกว่านะครับพลังงานเปลี่ยนนะครับหลังจาก เรียกว่าไปส่องสตอรี่คุณแล้วก็รู้สึกปะทะกับพลังงานคุณบางอย่างวันนี้ความรู้สึกของเขานิ่งนะครับไม่ขยับไม่อยากขยับ ไม่อยากขยับหรอกครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่า ไม่ไหวเสียใจอยากเดินออก แล้วยังไง แล้วยังไงอยากเคลียร์ อ๋อนี่ครับจักรวาลและกรรมคุณมีพลังงานแห่งกรรมและจักรวาลเข้ามานะครับเดี๋ยวคุณสองคนน่ะมีพลังงานแห่งกรรมมีพลังงานแห่งความผูกพันเดี๋ยวจักรวาลจะหมุนเปลี่ยนแปลง จักรวาลมาตอบเองแล้วยังไงครับ เขาคิดจะ มาคุย เขาคิดจะมาทักเขายังอยากจะเริ่มต้นใหม่ โดยที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ ชนิดที่ว่า พังทลายโครงสร้างเก่าในใจของเขาเนาะตอนนี้เขาไม่ได้ขยับอะไรครับ ไม่ได้ขยับอะไรอยู่ในโหมดของวังวนแห่งความทุกข์เศร้าเห็นความผิดตัวเองเนาะเดี๋ยวจักรวาลจะหมุนอีกทีนึงเพราะว่าคุณสองคนน่ะมีเรื่องของกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีภาระของการที่ต้องกลับมาชดใช้กันนะครับในพลังแห่งจักรวาลแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาคิดจะเริ่มต้นใหม่นะครับโครงสร้างเก่า มันจะพังทลาย สิ่งที่เป็นอยู่ครับ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากจักรวาลหมุน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่เลยครับ ใหญ่อะไรอะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาเนี่ย เปลี่ยนแปลงอะไรครับ เปลี่ยนแปลงอะไร จากคนที่หลบหลบซ่อนๆนะครับ เขาจะกลับมาขอโทษ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง จากคนที่ไม่กล้าเผชิญความจริง จักรวาลบอกว่าจะทำให้เขาเริ่มที่จะรู้สึกรัก รู้สึกขอโทษ รู้สึกอ่อนโยนกับคุณ เพราะว่าพลังงานกรรมของคุณอ่ะ มันเชื่อมโยงกันนะครับ คุณมีพลังงานเหนี่ยวนำกัน มันมีความผูกพันกันในเชิงเสน่หาก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนบางอย่างเนาะ เดี๋ยวเขาจะมีการรู้สึกว่าจากที่ไม่กล้าเผชิญหน้า เขาอาจจะรู้สึกว่าเริ่มมีใจที่จะอยากเข้าหาคุณ มีความผูกพัน หรือว่ามีการที่จะต้องกลับมามีอะไรกันอีกนะครับ หรือว่ากลับมาปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก การมาปรับประนีประนอมนะหัวใจกันนะครับ เพราะพลังแห่งการเหนี่ยวนำทางด้านของเสน่ห์ต่างๆ หรือว่าแรงดึงดูดทางกายก็ดีนะครับ หรือแรงดึงดูดทางอารมณ์เนี่ย มันจะดูดให้คุณกลับมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม แล้วยังไงครับจักรวาล ชึบ พอเขาก็จะเกิดกระบวนการตื่นรู้ครับ เขาถึงแม้ว่าเขาจะเก็บคุณไว้ในความรู้สึกลึกๆ แต่ว่าจักรวาลจะสั่นสะเทือนหัวใจเขา แล้วก็ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงสำนึกรู้ว่าหัวใจของเขาที่แท้จริงคืออะไร เขาจะยังไงต่อครับ สั่นสะเทือนแล้วยังไงฮะ ชุบ เขาจะเริ่มเบื่อหน่ายแล้วก็เริ่ม move on จากสิ่งที่เขาเป็นอยู่ แล้วเขาจะคิดใคร่ครวญและกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าเสมอในตัวตนนะครับ ที่เขามองเนาะ แล้วยังไงต่อจักรวาล เขาจะใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง สุดท้ายเขาจะเห็นคุณค่าและอยากกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่ ชึบ เขาอะความรู้สึกของเขาที่เขาอยู่ได้แม้เขานิ่งอยู่ แต่เขาจะรับรู้ได้ว่าความรู้สึกของเขาที่แท้จริงอะมันแค่เปลือกนอก มันมีตัวเลือกอื่น มันมีสิ่งอื่นที่มันจะต้องตอบโจทย์ ซึ่งเขาจะต้องเลือก จักรวาลบอกเขาจะต้องเลือกโอกาสนั้น เพื่อจะเติมเต็มความสุขในตัวเขาเองของคนคนนี้ แล้วยังไง แล้วยังไงวันหนึ่งจะยังไงฮะ เขาจะมองเห็น แล้วเขาจะเข้าใจว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงต่อเขา เป็นรักที่ดูแล เป็นรักที่มีคุณค่า คุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ในแบบฉบับของตัวเอง แล้วเขาจะเห็นสิ่งเหล่านี้ครับ แล้วเขาจะยังไงครับ ความถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องจะบังเกิดขึ้น จะเรียกว่า สยบกับความขุ่นมัวในใจ นะครับ พลังแห่งความถูกต้องจะบังเกิดขึ้น สยบความขุ่นมัวในใจหรือความสับสนต่างๆ เขาจะกลับมานับหนึ่งใหม่ แล้วเขาจะต่อสู้กับบางอย่างนะครับ เขาก็จะ เริ่มที่จะกลับมาขอโอกาสและตัดสินใจกับคุณในใจที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาขอโทษหรือขอโอกาสศึกษากันใหม่ เขาก็จะตัดสินใจ นะครับ เขาก็จะ ลังเล นะครับ อาจจะมีช่วงแบบหนึ่งที่เขารู้สึกว่าลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี แต่สุดท้ายจะยังไงครับ สุดท้ายเขาก็จะคิดว่า ควรที่จะกลับมา เขาจะติดต่อกลับมานะครับ ถ้าจักรวาลหมุนได้เวลาคนคนนี้จะติดต่อกลับมา เพื่อที่จะเชื่อมสัมพันธไมตรีอีกนะครับ เพื่อที่จะกลับมารียูเนียนในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วเขาจะพูดอะไรครับ เขาจะบอกว่าอะไรครับ เขาจะบอกว่าเขารู้ว่าคุณรักเขาด้วยหัวใจ เขาจะบอกว่าคุณคือคนที่ ดีมากๆในชีวิตที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน คุณบูชาความรัก แม้เขาจะทำผิดกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง คุณก็ยังคง ให้อภัย เขาจะเดินมานะครับ และเขาจะกล้าๆกลัวๆนะครับ แต่เขาก็จะสารภาพกับคุณ นะครับ ว่าคุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา แล้วเขาจะบอกอะไรอีกครับ เวลาเขาติดต่อมา เขาจะบอกว่าเขา รู้สึก ดี รู้สึกอ่อนโยน รู้สึกลึกซึ้งกับคุณนะครับ หัวใจของเขาอะนะครับ มันเหงา มันโดดเดี่ยวนะครับ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเดินตามหาหัวใจตัวเองที่แท้จริง ว่าหัวใจของเขาอยู่ที่ไหน วันนี้เขารู้สึกว่าเขา ถูกทิ้งร้างอยู่ใน นะครับ พายุฝนอยู่หนาวเหน็บในหัวใจ เขา อยากบอกว่าที่ผ่านมาเขาเจ็บปวดกับความรักปัญหามันเยอะ อาจจะเป็นปัญหารักสามเศร้าก็ได้ หรือการถูกหักหลังด้านความรัก เขายังคงหวนคิดถึงคุณอยู่เสมอ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยังคิดถึงวันเก่าๆอยู่ในความทรงจำไม่หาย และ เขาอยากบอกว่า เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นการเชื่อมโยงระดับสูง และระดับความรู้สึกลึกๆข้างในใจของเขา เขารู้สึกว่าเขาอยากจะฟื้นฟูได้ไหม อยากจะขอกลับมาเยียวยาหัวใจกันอีกครั้งได้ไหม กลับมาดีกันอีกได้ไหม นะครับ แล้วเขาอยากบอกอะไรอีก เขาอยากบอกว่าที่ผ่านมามันเจ็บปวด มันเลยทำให้เขาแบบปัญหามันเยอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจเข้าหาในช่วงนั้นนะ ที่ผ่านมา มันเต็มไปด้วยปัญหา ซึ่งคุณเองก็คงจะเข้าใจ นะครับ ที่เขานิ่งอยู่เพราะว่าเขาถูกผูกพันด้วยภาระต่างๆมากมายในชีวิตของเขา มันเลยทำให้เขาขยับตัวอะไรไม่ได้เลย นะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะครับ ด้วยภาพลักษณ์ของการที่ดูดี เขาไม่อยากกลับมาดูด้อย เขาอยาก กลับมาแบบเขาพร้อม ไม่อยากกลับมาแบบจนๆ ไม่อยากกลับมาแบบความรู้สึกแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เขาอยากกลับมาในภาพที่เขาดูดี ไม่ได้อยากกลับมาแบบซมซานนะ เขาอยากบอกว่าเขากำลังรอคอยเนาะ รอคอยโอกาสต่างๆ ที่ผ่านมาเขารอคอยจังหวะเนาะ เพราะเขารู้ว่าคุณคือคนที่รักเขาแล้วเขาก็รักคุณมากๆ แล้วยังไงเอ่ย เขาบอกว่าที่ผ่านมาที่เลิกกันน่ะ ที่จากกันมาน่ะ มันเจ็บลึกมาก มันเต็มไปด้วยการบาดเจ็บลึกๆ อยู่ในใจ มันเป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวเนาะ อยู่ในความรู้สึกนั้น เขาอยากบอกว่าเขาเสียใจเนาะ เห็นความผิดตัวเอง แล้วเขาก็จะบอกว่า มันชัดเจนที่สุดแล้วว่าหัวใจของเขาอยู่ที่คุณ หมดพลังงานทั้งอัลบั้มเลยเนาะ วันนี้พี่หมอจับถอดหัวใจเขาแบบซีรีส์ยาวเลยเนาะ เอาละ ใครคิดว่าหัวใจนี้เป็นหัวใจของคนที่คุณมีประเด็นด้วยนะ คุณไปต่อนะ มาดูครับ นี่คือหัวใจของเขาเนาะ มาดูหัวใจของคุณก่อนแล้วกัน พี่หมอถอดหมดอัลบั้มเลยนะครับ ไปดูซีรีส์ต่อ ซีรีส์คุณตอนนี้ถึงเขายังไง ซีรีส์คุณที่มีต่อเขาอะ หรือว่าใจของคุณดีกว่า คุณคิดถึงเขายังไงไหม คุณไปแล้วหรือยังอะ มีคนใหม่มาหาคุณแล้วหรือยังอะ ตัวคุณเองอะ รู้สึกยังไงต่อเขาณวันนี้เวลานี้ ไปแล้วหรือยัง คุณตัดสินใจ <laughs> คุณอยู่บนทางของการตัดสินใจว่า จะอยู่หรือไปนะครับ จะเป็นโสดหรือเปล่า จะเป็นอิสระหรือเปล่านะครับ คุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ เป็นพลังงานของการที่เรียกว่าเป็นพลังงานที่สูงส่งอยู่แล้วนะครับ คุณเป็นพลังงานของการให้การดูแลเนาะ แล้วก็คุณก็ ถามว่าคุณก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันฝืนใจตัวเองเนาะ มีบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคในใจตัวเองอยู่ตอนนี้นะ มีพลังงานบางอย่าง คือแบบตัวคุณเองอ่ะตัดสินใจว่าอยากจะเป็นโสดในความสัมพันธ์นี้นะครับ แต่ว่ามีพลังงานหนึ่งที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็ยังไงต่อ คุณยังคิดถึงเขาในความหลังเก่าๆอยู่ คุณยังในใจของคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะกลับคืนมาฟื้นฟู นะครับ คุณยังเห็นเขาเป็นคนที่มีอยู่นะครับ เป็นดวงดาวในค่ำคืนที่มืดมิด คุณยังคิดถึงความหลังเก่าๆอยู่เสมอ เมื่อคุณอยู่คนเดียวหรือว่าในยามค่ำคืน คุณจะคิดถึงความหลังของเขาอยู่ตลอดเวลาเลย คุณยังเหมือนกับคุณรอคอยนะครับ เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณแล้วนะครับ แต่คุณก็ยังมีความหวังอยู่บางอย่าง คุณรู้สึกว่า คุณเก็บเงียบนิ่งนะครับ ทั้งที่หัวใจคุณพุ่งแรงนะครับ คุณเก็บความรู้สึกทั้งที่หัวใจคุณพุ่งแรง คุณอยากพูดคุย คุณรอคอยเขา คุณอยากให้เขาติดต่อสื่อสารมาในเร็วๆนี้นะ นะ มีพลังงานแบบนี้อยู่ในหัวใจของคุณเนาะ บางทีคุณก็อยากเป็นโสด บางทีคุณก็คิดถึงเขาอยู่ บางทีคุณก็รอคอยการติดต่อสื่อสารกับเขานะครับ บางทีแล้วอ่ะ พลังงานของคุณอ่ะ คุณก็อยากจะให้ คุณก็อยากจะช่วยเหลือเขา แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันมีอุปสรรค มันก็ไม่ควรเนาะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะเห็นเขาเศร้า แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะดูแล หรืออยากจะช่วยเหลืออะไรก็ตาม ตามพลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนที่เทคแคร์เขา ดูแลเขาทุกอย่างในความรู้สึกต่างๆ หรือความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณน่ะ มีพลังงานของการดูแลค่อนข้างสูงเลยเนาะ บางคน support บางคนเปย์นะครับ บางคนให้ความรู้สึกดีๆเนาะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคนะครับ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ คุณก็พยายามฝืนในอารมณ์ของคุณเนาะ คุณอยากเป็นโสด คุณก็อยู่บนเส้นทางของการเลือก แต่ลึกๆแล้วคุณก็ยังมีเขาในหัวใจ แล้วคุณก็อยากที่จะ คุณเก็บนิ่งนะครับ แต่ว่ามีพลังงานของการคิดถึง หรือว่ามีพลังงานของ เรียกว่าอยากติดต่อสื่อสาร หรืออยากจะเคลียร์ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่เหมือนกัน คุณคิดยังไงต่อเขาอีก คุณรอคอยอ่ะ คุณรอคอยอย่างมีจุดหมาย แต่ว่าคุณก็ไปไม่ได้ บางทีคุณก็อยากจะเดินไปข้างหน้า คุณกำลังมองภาพของคุณในอนาคต หรือคุณอาจจะคิดถึงเขาอยู่นะ คุณมองไปหาเขาอยู่ในที่ไกลๆ หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณรอคอยเขา แต่คุณก็รู้สึกว่าไม่เห็นจะมีอะไรขยับเลย มันติดบล็อกกันอยู่ บางพลังงานเนี่ยอาจจะมีการ blocking กัน ถ้าไม่ blocking กันก็คือไม่มีการโทรหากัน คุณเองก็ไม่กล้าที่จะติดต่อไป เขาเองก็ไม่กล้าที่จะติดต่อมา เพราะว่ามันมีภาระทางใจ หรือว่ามีกรงขังทางใจ ที่มันขังคุณไว้ในความรู้สึกอยู่ณปัจจุบันนี้ คุณภาพของคุณยังมองถึงความหลังเก่าๆที่มันเบรก มัน broken กัน เรียกว่ามันแตกสลายไปแล้วเนาะ แต่คุณก็ยังมีความปรารถนาที่คุณอยากจะกลับไปสู่จุดเดิม คืออยากจะกลับไปรักเขาเหมือนเดิมอะ อยากจะกลับมาได้รับโอกาสนั้นอีกทีนึง คุณยังมองว่าถ้ากลับมาเนี่ย มันก็คงจะ เรียกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นมันใหม่ อยากจะทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับ คุณก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะครับ โอเค นี่เป็นพลังงานของคุณนะ ใครที่พลังงานตรงบ้างนะครับ น้อมรับพลังงานนี้กันได้เลยนะครับ ใครที่จะประสงค์จะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะทักพี่หมอได้นะครับ contact มีอยู่แล้วนะครับ ส่งขึ้นมาแล้วอยู่ด้านหน้าของคลิปนี้นะครับ สามารถ contact พี่หมอมาได้เลยนะครับ จักรวาลอาจจะรอคอยคุณอยู่นะครับ อยากจะพูด อยากจะบอกคุณให้คุณพ้นจากความรู้สึกที่ทุกข์ทรมานในใจนะครับ การตามศาสตร์แห่งพลังงานของไพ่ tarot นะครับ สามารถ contact พี่หมอมาได้เลยนะครับ ใครที่ติดตามมาจากพี่หมอมาใหม่เนาะฝากกดเครื่องหมายบวกเพื่อล็อกช่องไว้นะครับ เราจะไม่ให้ช่องนี้หลุดมือไปนะครับ ฝากกดหัวใจนะครับ พิมพ์เรื่องราวของคุณเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าพลังงานนี้ตรงเป็นของคุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยครับ แล้วก็ฝากบันทึกเป็นรายการโปรดนะครับ กด repost นะครับเพื่อเป็นค่าครูสำหรับการดูดวงในครั้งนี้ และรับพลังงานนี้ไปเต็มๆครับผม และใครที่ติดตามพี่หมอมาจากอีก channel หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับช่องของพี่หมอ ช่องที่เป็นแสงสว่าง ช่องที่ให้ทางกับชีวิตมนุษย์ในยามมืดมน ตามศาสตร์พลังงาน แห่งไพ่ tarot การดูดวงแบบสัมผัสเข้าไปในขั้วของหัวใจและจิตวิญญาณนะครับ ที่นี่ที่เดียวนึกถึงการดูดวง นึกถึงช่องของพี่หมออะตอมช่องนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ